สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาทดสอบให้ดูนะครับ ใช้ให้ดูว่า มันใช้ประมาณไหนนะครับ วิธีการใช้ก็ไม่ได้ตายตัวครับ อยู่ที่ความสะดวกของ ผู้ใช้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรารู้ระบบเรื่องการทำงาน มันก็จะ รู้ไปเองครับว่า ทำยังไงนะครับ อันนี้เป็นตัวเข็มเปิดนะครับ การเปิดก็คือหมุนเข้านะครับ จะมีเข็มแทงเข้าไปที่ตัวหัวถังพร้อมวาล์วนะครับ ถังนี้เป็นถังแบบ อันเล็กนะครับ อันเล็กก็ประมาณ เท่าไหร่อ่ะ 0.12 หรือเปล่า 0.1 หรือ 0.2 เนี่ยประมาณนี้ครับ ผมจำไม่ได้นะ ก็พยายามหาเล็กที่สุดนะครับ แล้วก็ปล่อยไปที่ 4,500 ก็คือมาด อัดเข้าไปนะครับ ทนได้ 8K อันนี้คือตัวน็อตเขา ก็ถังก็มีหลายหลายแบบหลายยี่ห้อหลายโรงงานนะครับ มีอลูมี zinc alloy มีอลูมีไนลอนนะครับ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นที่ปรับเปิดนะครับ ปกติเมื่อก่อนนะครับ เคยเห็นตั้งแต่ชุดที่เข็มจิ้มไปนะครับ แล้วก็ปล่อยลมไปด้วยนะครับ จะไม่มีชุดปรับตรงนี้นะครับ จิ้มลงไปหมุนเปิดไปลมก็จะออกมาตามที่เราแหย่เข้าไป แต่แรงดันมันก็จะไปเจอกันโดยตรงกับเกลียวของตัวนี้นะครับ นะผมว่ามันก็จะ เขาคงปรับมานะครับหลายๆท่านก็มีทำวิวัฒนาการปรับมาก็คือมีเลขปรับตรงนี้ดีกว่านะครับ มันอาจจะดูเทิดท้ากว่าแต่ก็ ดีกว่านะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นการ ใส่กับกล็อกนะครับ โดยปกติผมจะปรับพยายามไม่ให้เกิน 100 psi นะครับนี่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเกมาดนะครับบอก psi ปล่อยแรงดันที่เราปล่อยออกมาจาก เล็กตัวนี้นะครับ ตัวถังเนี่ยมันปล่อยมาตั้งแต่ 300 ขึ้นไปนะโดยส่วนใหญ่เท่าที่เห็นนะครับ นะแล้วก็ มันอยู่ที่การเรียงชิมภายในนะครับ แล้วก็เรื่องที่โรงงานทำมานะครับ ว่าจะปล่อยลมเท่าไหร่3ถึง400 psi น่าจะอยู่ในเกณฑ์ดีมากๆนะครับ เพราะว่าลมในถังจะใช้ได้เกือบหมดนะครับ ถ้ามันปล่อยเยอะไปหน่อยเช่น 500 600 700 800 psi เนี่ย ลมในถังเหลือไม่ถึง 800 มันก็จะปล่อยลมไม่ได้เพราะมันเท่ากันแรงดันมันเท่ากันนะครับ นะอันนี้ใส่เข้ามาแล้วนะครับ สายปลายสายนะครับ สายตัว copper เนี่ยก็จะมีหลายแบบนะครับ แบบปิดอัตโนมัตินะครับ ก็คือ เรากดตัวนี้ใช่ไหมฮะกดตัวนี้ กดง้างเอาไว้แล้วก็ดันเข้าไปนะครับ ในขณะที่เรายังไม่เปิดลมมันจะใส่ได้ง่ายกว่านะครับ ก็คือเรายังไม่เปิดตัวเข็มจิ้มนะครับ แต่ถ้าเราเปิดไว้มันก็จะมีแรงดันเวลาเรากดเข้าไปนะครับ อาจจะเสียลมนิดนึง นะแต่ว่าถ้าใส่จนชินแล้วมันก็ไม่มีปัญหานะครับ หรือจะเอามาใส่ตัวนี้ก่อนก็ได้แล้วค่อยไปเปิดหัวถังนะครับ นะตัวนี้จะเป็นแบบตัด 2 ระบบนะครับ ถ้าผมปล่อยไปนี่นะครับลมจะถูกเอาเข้าสายคืนนะครับ ก็คือค้างไว้ในสายนะครับ นะก็ เวลาไม่ใช้นะครับ แนะนำให้ถอดออกนะครับ ถอดออก ถอดตัวนี้ออกเลยนะครับ หมุนหมุนเข็ม ออกคลายเข็มออกนะครับ เพื่อเป็นการปิดนะครับ ตัวเข็มจากข้างในก็จะดันขึ้นนะครับ มันก็จะปิดหัวถัง เพราะว่าการถอดจะทำให้เรา รู้นะครับ สมมุติเราเล่นลมไม่หมดนะฮะ มีลมค้างไหม สมมุติว่ามีลม ยังอยู่เท่าๆเดิมกับที่เราเหลือไว้ในครั้งล่าสุด เราก็จะรู้ว่าเฮ้ยมันไม่รั่วนะแต่ถ้ามันมีลม แต่ถ้าเราใส่ไว้อย่างนี้ นะเราใส่ไว้ทั้งหมดนะครับ แล้ว วันหนึ่งเราเอามาดูเฮ้ย มันรั่วแล้วมันรั่วจุดไหน คราวนี้เราจะไม่รู้จนกว่าเราได้จะไปเติมแล้วก็เปิดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ถอดแยกไว้จะดีที่สุดนะครับผมสามารถหล่อลื่นได้ด้วยสเปรย์ซิลิโคนนะครับทำให้ตัว O-ring ชุ่มชื้นไว้นะครับ มาว่าแล้วก็ จริงๆระบบก็ไม่ได้ ระบบการใช้งานไม่ได้ซับซ้อนนะครับไม่ได้ผมอาจจะพูดให้มันดูซับซ้อนไปเอง นะครับ <laughs> อันนี้ไม่มีลูกกระสุนนะครับนะ ก็ผมเปิดไว้ที่ไหน ผมตั้งไว้ที่ประมาณ กล็อกนี่คือผมพยายามให้ได้ 80 อ่ะจริงๆอยากให้ได้ประมาณ 80 นะครับ ความเร็วลูกอะไรก็จะไปอยู่ที่ตัวท่อตัวยาง hop ที่เราใช้นะครับ ตัว spring hammer หรือว่าตัวน้ำหนักของลูกนะครับ ลูกหมดสไลด์จะไม่ค้างในนี้จะไม่มีลูกกระสุนนะครับ ไม่มีลูกกระสุนค้างที่ตัวปืนนะครับ โอเค นะ แค่สไลด์กลับสุดนะครับ ยิงลูกออกนะครับ ก็ได้แล้ว เรามาดูเช็คดูอีกทีนึงว่ามีการ เห็นไหมฮะ คือถ้าลมออกมา เราทดสอบยิงดูเราก็จะเห็นความเขาเรียกอะไรอะ ความ แรงดันเดิมนะครับ แรงดันที่ตัวปืนรับอยู่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 60-70 เองนะครับนะนี้ผมจะเปิดออกไปนะครับ เพื่อให้มีแรง blowback มากขึ้น ลมดันออกมากขึ้น ก็หมุนครับ หมุนตัวบวกเนี่ยหมุนมาทางนี้นะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกา หมุนไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ดันปิดนะครับ ดันปิดเข้าไปนะครับ เพื่อล็อกไว้นะครับ ไม่ให้มันคลาย คราวนี้เราลองยิงดูอีกนะครับ จะได้ recoil ต่างจากเดิมไหม แล้วทีนี้เราก็มาเช็คครับ มันขึ้นไหม มันขึ้นมานิดหนึ่งแล้วนะครับ ก็ปรับทีละนิดครับ ปรับทีละนิด นะ หมุนเข้าไปอีกครับ อันนี้คือการปรับเพิ่ม ถ้าเราอยากลด ก็ลดลงนะครับ ก็ไม่ควรเกิน ผมเคยลองที่ประมาณ 200ครับนะ แต่ก็ผลก็ไม่ได้ดีกว่าเดิม เพราะว่าผลก็ไม่ได้ดีกว่า 150 เท่าไหร่ เนื่องจากว่า ตัวปืนมันตอกได้แค่นั้นนะครับ อันนี้ผมปรับมาอีกนิดนึง ลองยิงครับ recoil หนักกว่าเดิมนะครับ ความเร็วที่ปล่อยออกไปก็จะมากกว่าเดิมนะครับ ก็จะขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ เกือบ 70 นะฮะ <laughs> ผมปรับน้อยมากเลยนะ ใช่ไหม อ่ะ ผมหมุน ไปหน่อยโอเค ล็อกไว้นะครับ ยิงดู เรามาดูอีกครับ อยู่ที่ประมาณเกือบ 80 แล้วฮะ นะประมาณ 76 นะโอเค ก็มาดูตอน Full Auto นะครับ ตรงนี้ก็จะเสียลมมากหน่อยนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบมันไม่มัน โอเค มาดูที่แรงดันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ก็ประมาณ 80 ครับ ประมาณ 80 นะความเร็วลูกก็น่าจะอยู่ที่มันแล้วแต่ตัวท่อและยางนะครับ แล้วก็การเซตอย่าง hammer อย่างที่ผมบอกนะครับ โอเค ก็ที่ผมชอบ Glock ก็ตรงนี้ฮะมันมีความมันซ่อนอยู่ โดยเฉพาะ Glock ในระบบ full auto นะครับ ถ้ารักถ้าชอบนะถ้าชอบในระบบคุณสามารถปรับปรุงปรับแต่งเพื่อให้เป็นสไตล์คุณได้นะครับก็หวังว่าจะมีแฟน Glock Full Auto เข้ามาเป็นแก๊งเดียวกันเยอะๆนะถึงคุณจะไม่ใช้ยิงออโต้เพราะมันอาจจะไม่แม่นมากกลุ่มกระสุนอาจจะบานอะไร แต่ว่า semi คุณก็ยังยิงได้อยู่ แต่อยากมันอยากสนุกก็มีไม่ได้ใช้ก็คงจะดีกว่าใช้จะใช้แล้วไม่มีใช่ไหมฮะอ่ะโอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ หวังว่านี่จะเป็นประโยชน์นะครับ เวลาโอเค ผมลืมอีกแล้วจุดประสงค์คือมารีวิวตัวนี้ เวลาเราไม่ใช้นะครับ ก็หมุนปิดครับ ปิดก็โดนการคลายเข็มนะครับ คลายเข็มออกมานะครับวิธีการปล่อยลมทำได้หลายที่ครับ หลายจุดนะฮะก็จะถอดสายก่อนหรือปล่อยที่วาล์วจ่ายก็ได้นะครับ ปล่อยที่วาล์วจ่ายก็ได้นะครับ ก็จะไม่มีลมค้างสายแล้วนะครับ โอเค ว้าวอ่ะขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกการ Subscribe นะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มสร้างช่องกันใหม่นะครับ พยายามจะยิงนอกสถานที่ จะไม่ใช่แค่โต๊ะรกๆตรงนี้ แต่ว่าก็มันไม่สะดวกนะครับมันไม่ค่อยสะดวกจริงๆ ก็ไม่รู้จะทำไงลอตเตอรี่ก็ซื้อไม่ถูก <laughs> ก็เดี๋ยวไว้สะดวกสะดวกกว่านี้นะครับ ก็คงจะได้ทำอะไรที่มันน่าดูกว่านี้หน่อย อันนี้ก็ฝากขอบคุณฝากขอโทษ ถ้าทำให้ผิดหวังนะครับ สวัสดีครับ